นางน่าจะใกล้คลอดแล้วค่ะ เพราะวันนี้นางนอนทั้งวันเลย เอ็มก็ไม่มีประสบการณ์เลี้ยงแมวท้องซะด้วย แมวตัวนี้เป็นแมวจรค่ะ พอเขามาเราก็อดสงสารเขาไม่ได้ ก็ดูแล้วน่าจะใกล้เต็มที่แล้วค่ะ ก็ทำรังไว้ด้านนอกรังหนึ่งด้านในสอง เหมือนนางจะคลอดแต่นางนอนทั้งวันเลย รู้สึกนางน่าจะเหนื่อยค่ะ ทำยังไงดีอะคะ ไม่เคยมีประสบการณ์เลี้ยงแมวท้องซะด้วย ถ้านางคลอดก็ต้องหาบ้านให้ลูกของนาง แล้วก็ พานางไปทำหมัน นู่นก็เหมือนกันค่ะ นู่นนู่นแมวจรมากินอาหาร สงสาร นายเพิ่งมานานๆนายจะมาสักครั้งค่ะตัวนั้น นานๆนายจะมา ไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อของตัวนี้ เป็นลูกหรือเปล่า พ่อของ ลูกในท้องสีนวลหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะเพื่อนๆ ไม่เอา ไม่ทะเลาะ ไม่บ่น มาก็ไปกินอาหาร ใส่ไว้ให้แล้วไม่ได้หวง ลูกนางกระวนกระวายอะค่ะ น่าจะคลอดอีกสักวันสองวันหรือไม่ก็คืนนี้ดูท่าทางแล้วค่ะ เต้านมนางคัดมาก คือตัวนี้น่าจะเป็นพ่อของลูกในท้องของสีนวล ต้องรอลุ้นค่ะ เออ ไม่เลี้ยงก็ต้องเลี้ยงใช่ไหมคะ สงสาร นางนอนทั้งวัน ใช่ไหมสีนวล เหนื่อยรู้สึกนางเหนื่อยมากเลยค่ะ ไม่ มาเฝ้าเมียเหรอ มาเฝ้าแฟนตัวเองเหรอ อ๋อ โอ้ย พูดด้วย ทักตอบด้วย มาเฝ้าแฟนเหรอ เทา เทาเทา เทาเทามาเฝ้าแฟนเหรอครับ ฮะ ฮะ เทาเทา โอ้โอ้นอนด้วย นอนด้วย เอาละงานนี้ สนุกสนานใหญ่ละบ้านนี้ โอ้ย เทาเทาเอ้ย อืมมาเฝ้าแฟน อืม รู้เหรอว่าแฟนจะคลอดอ่ะอืม อืมตาเทา อืมว่าไงคะ ว่าไงลูก อืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ